คุณนนทวัฒน์ค่ะตอนนี้มองยังไงบ้างกับระเบียบของกกต.เรื่องของการเลือกตั้งสวเนี่ยค่ะ
ครับก็จริงๆเรา จะมองมุมไหนเนาะเราต้องบอกก่อนว่ามันมีสองมุมใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ครับอาจจะเป็นของ มุมของผู้ที่จะสมัครที่ เป็นกลุ่มนั้นเนาะหรือว่าจะเป็นมุมของประชาชนนะครับถ้าเอาผมขอสโคปเป็นมุมมองของประชาชนละกันนะครับสำหรับระเบียบที่ออกมานะครับอาจจะเป็นมุมมองที่แบบว่าเป็นระเบียบที่ ถ้ามองว่ามีปัญหาไหมก็มีปัญหานะครับก็คือว่ามันระเบียบที่
ค่ะ
ตัดโอกาสของผู้ประชาชนเนี่ยจะมีส่วนร่วม นะครับหรือแม้แต่ผู้ที่สมัครเนี่ย ก็อาจจะยังมีส่วนร่วมไม่มากพอเช่นการแนะนำตัวเงี้ยก็ต้องเป็นการแนะนำตัวกับ กลุ่มคนที่จะลงสมัครด้วยกันแต่ว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะรับรู้ข้อมูล
ครับ
หรือข่าวสารกับ คนที่จะมาเป็นตัวแทนของเขาใช่ไหมครับในการที่จะไป รับร่างกฎหมายต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆที่สวมีอำนาจทำได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมองในมุมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมองในมุมของสื่อ
ค่ะ
เหมือนกันว่า ในมุมไหนที่จะมองว่าเป็นการแนะนำตัวหรือว่าสื่อเนี่ยอาจจะช่วยว่า เขาเรียกอะไรครับคือสมมุติเอาผู้ที่จะลงสมัครไปออกรายการสื่อแต่ว่าการที่จะ
ตรงนี้
แนะนำตัวเนี่ยอาจจะเป็นผู้ช่วยแนะนำตัวอันนี้ก็อาจจะถูกตีกรอบว่าเป็นผู้ช่วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นหลายๆเรื่องหลายๆราวที่มันยังมีความที่แบบไม่ชัดเจนอันนี้วางถึงว่ามองว่ามันเป็นปัญหานะครับประมาณนี้ครับ
มีความไม่ชัดเจนอาจจะผิดหลักธรรมชาตินิดนึงแล้วก็จะกระทบต่อกระบวนการมีส่วนร่วมทีนี้ถ้าไม่แก้ระเบียบที่ว่าคือกกต.เขาก็คลอดออกมาแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็อย่างหนึ่งเลยก็คือประชาชนไม่มีส่วนร่วมครับ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าถามว่า อำนาจของประชาชนมีแค่ไหนก็ ต้องบอกก่อนว่าประชาชนก็ต้องเป็นคนกำหนด
อืม
อนาคตของตัวเองกำหนด ทิศทางการเดินของตัวเองแต่ว่าถ้าระเบียบนี้คลอดออกมาแบบนี้จริงๆนะครับเราก็จะบอกว่า ระเบียบนี้มันคือระเบียบที่จำกัดสิทธิ์และก็จำกัดเสรีภาพของประชาชนในการที่จะไปมีส่วนร่วมรวมถึง ปิดหูปิดตาสื่อหรือว่าปิดอย่างที่เราได้พูดแถลงการไปพูดจดหมายเปิดผนึกไปเมื่อวานกกต.อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับตอนนี้กกต.อ้างอิงว่าระเบียบที่ออกมาเนี่ยมันล้อมากับรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายลูกจะไปแก้ไขหรือว่าจะไปปรับเปลี่ยนเนี่ยอาจจะยากสักหน่อยนะครับตอนนี้เรายังคงมีความคาดหวังไหมครับว่ากกต.อาจจะมีการปรับแก้ไขระเบียบที่มันอาจจะเป็นอุปสรรคที่บอกมาเนี่ย
จริงๆก็ถามว่ามีความหวังไหมมีความคาดหวังไหมจริงๆเราก็มีความคาดหวังเนาะเพราะว่าเราอย่างน้อยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนในประเทศนี้เราก็อยากจะเห็นระเบียบที่มันออกมาสอดคล้องกับประชาชนจริงๆนะครับผมก็คาดหวังว่า
ครับ ครับ
อย่างที่เราได้ไปพูดคุยแล้วก็ยื่นหนังสือกับกกต.ในเมื่อวานแล้วเนี่ย
ครับ
ก็คิดว่ากกต.น่าจะทบทวนในระเบียบตรงนี้เพื่อที่จะปรับปรุง ให้ดีขึ้นหรือว่าแก้ไขในส่วนที่ตามที่เราเรียกร้องแล้วก็เราเสนอแนะไปครับ
ครับ
คิดว่า
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวต่อจากนี้เราคงดูสัญญาณจากกกต.กันต่อนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณนนทวัฒน์นะคะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ
อ่า